อืม
ให้
อ่าปากแรงปะไรเหรอ เนาะ
ปากก็บ่ได้สิบหน้าไปช่วยติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกใต้ไปใต้ตามเนาะโลคากะ ให้กดดีให้กดดีดีกดเขาเข้ากดขันเด้อให้เด้อ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะหรือว่าอยู่ทางในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย นะวันนี้เนาะตอนเช้าๆให้พี่น้องเลยโอ้ออกจากเฮือนแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ ว่าสิไปผูกแขนน้องน้อยอันมื้อเพิ่นไปคลอดมื้อนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย
มาแม่
เพิ่นออกกรรมมื้อนี้เนาะ
มาแม่แม่
อุ้ยหนาวให้พี่น้องเอ้ยว้าวจนบ่เป็น
มาแม่ มาแม่แม่
เฮ้ย
ไปปลูก
<laughs> เย็นเบิดอยู่นี่นะ
ไปปลูกลูกคำ ไปปลูก
เอาสบายดีได้ไหมลูกสบายดีป้าลุงกัน
ไปปลูก
อาคำอาคำ
ไปปลูก
แคนอาคำลูก
ไปปลูกบุกอาคำ
โดย <laughs> เปิดออกกรรมมื้อนี้
สวยดี
เปิดออกกรรมมื้อนี้เนาะแต่ว่าจังหวัดแรกแล้วจักเนาะพี่น้องเลยเพราะว่ามาว่ามาเศร้าเขากลายเป็นสวยได้เนี่ยเนาะ ว้าเย็นแล้วพี่น้องเลยปากว่าวกันอยู่บ่ได้ <laughs> กล้าเวิดดิปากเลยกล้าเวิดปากนี่นี่แหละ
มาเด้
คนตื่นสวยเฮ้ยสบายดีลูก
คนสวยไม่ใช่ตื่น
สบายดี
จมูกเป็นป้าจมูกเป็นยังอ่ะ
สวยไม่ใช่สวยนะตื่นสวย
พวกไหนผู้ดังเป็นยังอ่ะ ตกเก็ตอ่ะ
ไอเปล ไอเปลคือว่าปิ้นหัว
ฮะ
ปิ้นหัวครับ
วินหัวดีนี่ อันดุกไว้จ้ะ
บ้าเราเป็นยังอ่ะ เราเป็นยังจมูกขึ้น
อ๋อ จะลุกไว้จ้ะลูก
จมูกน้องคือมีเลือดนะป้า
ใจเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูกันเบิ่ง
ฮะ อยู่หลัง
เดี๋ยวไปถามไอ้เปียวก่อน ป้าสาวหวยพี่น้องเลยเดี๋ยวไปไปฮับไปส่งกันอยู่เฮือนน้องผู้ใดหวยพี่น้องเลย
แม่น้องอยากไป
ไงพี่น้องมาหอดมาถึงนะ อ้ามาว่าช่างคือสีเดียวกันแท้เนี่ย
เดี๋ยวมาก็ก็ ป้าป้านะ
มาตระกูลเพิ่นนะพี่น้องเลย <laughs> มีแต่สีเดียวกันหมดเลย
นี่คือหมาอันนี้คือหมาอ้วน
เออเนาะ
แม่นั่นคือตังเป่าอันนี้คือกระดิ่ง
รวมว่าจักโต๊ะหมาเพื่อนเลย
อันนี้คือกระดิ่งอันนี้
เออไหม สองตัวมานำ ใช่แล้วเลย เออสบายดีเด้อ <laughs> หนาวเลยเนี่ย
มาดีสิ
ว้าว
มาดีสิ
ว้าวไอ้ปากจิตจัง
แม่ แม่
เออ
เขา
หนาว
ได้กินน้ำ
แม่
พอ ยังลูก
อยากไง
เอาข่าวไปเบิ่งได้ไหม
ไปต่อไป
ป้าไปนี่
ใช่เนาะ ใช่มาเบิดละคนน่ะ บ่ บ่หลายบ่นะ เฮ้ยพุ่นอ่ะโอ้โหอยู่ในพี่พี่ อ่าจากวัฒนีจัก อ่ะ โอ้โหเพิ่นทางนี้เพิ่นผูกแขนนะพุ่นน่ะ อื อ่าโหสบายดีเว้อบ่ทุกคน
สบายดี
แต่ว่าคนมาเบิดเนาะท่านนี่ผูกได้
บอกเขาว่าบ่ทันมาดิ
เออ
มาแล้วเนาะพากันไปทำไมกับท่านมาเบิดบ่
ผูกแขนออกกรรมเลยพี่น้องเลย สวัสดีเด้อเจ้าผู้สาวเด้อเฮ้ยพี่น้องเลย ผู้บ่าวสนใจทักมาเลยนี่
เพื่อเติบได้บ่เนาะเป็นโมงเลยเนาะ
อยู่จักมื้อน่ะบ่ หามื้อบ่ เออคืออยู่หน่อยแท้
อยู่หน่อยได้กันยุ่มแล้ว
ยุ่มได้
ยุ่มเลยเลยออกหน่อย
เออยุ่มเดี๋ยวออกแล้วเนาะ
ไอ้ดอกนี่พักดอก
นั่งขาโลที่หา ครึ่งเดือนอยู่เนาะ
ยุ่มชักเงินกเรียกเนาะ
ว่าให้มันออกไปเลยยังอยู่
เออ
ไม่บ่นะ อันได้ไม่ได้ เออได้ไม่ได้
เอาก็ ได้อยู่หามื้อนะลูกสาวมันก็อยู่หามื้อ
บัวชามันที่ห้าบัดนี้ลูกมันตายลูกมันตายได้ไม่เลยที่หกบัดนี้
อ๋อ
ครึ่งเดือนหรอกอยู่แล้วลูกตายจนเดือน ตัวอยู่นะแต่กี้อยู่ที่ที่โจมือบันไดเด้ตายเลย ต้มไม้อยู่ที่ต้มไม้มันชุบ
กินยาเย็นได้เนาะ วันอยู่ไผ อ่าหนาหนาวที่อยากอยู่ไผใช่บ่
อยู่หอดเนาะอยู่หนาวอยู่สบาย
อยู่ไพ่มันก็มีเรื่องของคะแนนนี่แหละ
เออโอ้ยแต่แน่นเนาะอยากแต่แน่นสะ
ก็กระปูลูกยังออก
ชื่อยังไง
คุณคือมือ
ว่าใส่ปูหน้าว่าเพิ่นว่าใส่ อ้อมเงินอ้อมงิน
คุณคือมือ เออแล้วก็ปูกันเจ้ามาพี่น้องได้
ใส่ปูหน้าไปแล้วว่ามันได้ปูหน้ามันไปคุดกระปู
ไปคุดกับปูมาตื่นมาบัดไล่
ทางยาเพิ่นจะได้ซื้อปูหน้าเนาะทางพ่อกับแม่ได้ออมเงินบ่ เออ ออมเงินหน่อยเพิ่นติอู้เงินเลยบ่ อุ้มเงินบ่
หนาวบ่นางว่า ใหญ่
โชว์มือเลยโชว์มือว่าจะกินกระปูว่ะ
ไม่ได้ไปจังเดือดิ มันไปไปทีเดียว
ได้ผูกบ่ได้
เรากินก่อนเลย เรากินไม่ชมอันนี้ไม่ชมกันเนี่ย
ไม่จมอยากมันผมก็แต่
ได้ไหมคะได้มา
ไป
ชื่อนางบูน่าบอกชื่อยังเหมือน
เอาออมเงินเพิ่นน่ะออมเงิน
เอา เบ้าที่ใดก็ไม่ให้ป้าเงินเพิ่นนั่น
อ๋อ
เงินได้เงินเพราะว่าลูกมา
ยายเนาะพ่อเพิ่นมักเนาะ พ่อตั้งให้แล้วก็ดีนำหั่นละ
ได้ปูมาพอจะได้เงินอ่ะ
อ่า
บัดเอื้อยบัดจะได้น้ำใช้
ปูเงินซะค่ะ
ชื่อช่างกันได้บ้านเฮาเนาะชื่ออันใหม่เด้
เอื้อยอยากได้น้ำใช้หมอนี่อยากได้เงิน พ่อ
ชื่อทั้งนอกมันอยู่แม่นี่มันบ่ช่างเนอก เงินแค่เลยแบบเงินตุกตะพง จากจากได้เงินหลาย
ซื้อบ่
เอาหลาย ไห้
ปากแรงปลายเหรอ เนาะ
ก็ไม่ได้สิบหนาไปช่วยเต็มเลย
อันนี้เหมือนบนตา
น่ะ ยังทันยุ่มคักมันนะ
จัก สงสัยจะคือทางยาเพิ่นได้เนาะเพิ่นนี่
ทั้งยุ่มคัก
ยุ่มคัก โอ้ทางยาของว่าคักแม่พี่น้องเลย
เราเคยอยู่อย่างนั้นเนาะ
เออ บ่ก็อยู่จำนี่บ่
แม่เพิ่นแล้วว่าว่า
อยู่นี่
เอื้อยหามือว่าสิเอาลื่นเอื้อยบ่สั่นว่า เอาคำบ่ลื่นเอื้อยออกแล้วฉันว่ะ ยายเราไม่ได้มีหัวนอนน้ำเด้ว่ะยุ่มไปดอกว่ะ เออ ถ้าสิเอาลื่นกันเพิ่นว่า เอาเอื้อยเอาน้องลื่นเอื้อยบ่
อยู่นั่นก็ ปีนั่นแล้วบ่ เคยว่ากัน ญาติเขาดิ กันมันลูกของมัน
ไปผูก
ไม่นะ
เดี๋ยวจะเอาผูกแขนเพิ่นก่อนเลยพี่น้องเลย คนเบิ่งก็บ่ได้เว่าหลายเนาะไม่แต่เอ้ยน้อง
น้องแต่ญาเพิ่น
เออ
ได้ผัวไว้ไงเอ้ย
ญากันสิอยากได้อยากได้ร้านเคย
คุยแล้วคุยรุ่นไหนคุยเอาโลด
ที่ท่านไหนได้ร้านเคย
เราเสือเต้นแล้ววงก่อนนะเงาเขาอ่ะ
ฮะ แล้วก็จะเอาได้ว่าปากพี่ปากเบี้ยวก็ว่าแค่ฮักแค่ขาดก็เอาเลยว่าเอาพุงงามๆก็ได้
อ่านี่อันนี้ไว้ซื้อแพนเพิร์ดเด้อ เพิ่นสิใส่แพนเพิร์ดสิดอก
ตัวฮับลานน้อยนะผูกแขนให้
เอาจับกล้องถ่ายครับ วันนี้ได้ผูกแขนน้ำได้วันนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกตกไปใต้ตามเนี่ยโลคา ให้กดดีให้กดดีดีกดเขาเข้ากดขันเด้อให้เด้อ ไปเลย
เงินส่งคำแขน
แหมมันให้ยืนแต่มันต่อไปเลยฮับลูกฮับหลานให้ใหญ่ให้สูงให้กว้างให้กว้างคือเพิ่นนี่แล้ว ให้ได้ให้มีคือเพิ่นเด้อให้หั่งให้มีต่อไปให้หาเงินหาคำให้มันได้ คนนี้เด้อให้เด้อ เพิ่งพาใส่อาสาธุ
สาธุแล้ว
มันยังได้อ้าว
อืมเอายายกันบัดนี้ เอาบ่
อ่ะแล้วเราก็ย้ายมาดิเนาะ
ให้ผูกให้ผูก ไปยายลูกเอามานั่งเอาเอา
ไปเลย อยากได้ก็กินแล้ว
อยากได้แก้รถนะโอ้โห เป็นแล้วเลย แต่วิธีคือแบบเอาออกไว้ด้วยนะกระตุกไว้พี่น้องไม่เหลือ
แม่มาได้ตั้งใจเบิด
บ่ลูกจะยันหมาบ่ลูกโอ้ จะจะไปหยอกหมาเด้อหมากัดเด้อ ฮะ บ่ได้หยอกบ่ เห็นบ่นอกไปเบิ่งนอกเนี่ย เห็นบ่นอก
แม่จากน้องเขียวหน่อย
เดี๋ยวกินไม่เคี้ยว เดี๋ยวจอกกันลูกโห
เด็กเอา
เบิ่งข้างไก่กันให้พี่น้อย งามเลยเนาะมันสิงามอยู่แล้วนี่
งามดอกไม้
เดียดเด้ ยังดวงเลย
เอาให้จิ้มไม่ให้โตตอนให้ โตให้เห็นหุ่งนะ โตนุ่มก็เต็ง เอาโตนุ่มก็เต็งทั้งดีกว่า
โมเมนติงบ่
ว่าแต่ว่าใช้เป็นอันนี้เป็นทางอันนี้ก็ได้เนาะใช้ปรียังว่าอยู่ ใช้ปรีเอ๊ะตัวนุ่มก็เต็งนะตรงที่ว่ามันชั้นสาม
ขนาดว่าได้กินหวานยังเป็นวัดอยู่น่ะ
เด้ตีนกระทักมาหา
กึกอยู่เลย แอน โอ้ยเอาแกะดุ เออ
บริจาคบริจาค
โอ้ใช้ทางแม่บ่ได้มาว่าทางนี้ บ่ ทางแม่บ่ได้มาบ่
พอมาถึงเช้า
เออ
คนไป
เออ
นะ
มาเบิ่งข้างไก่เพิ่นก่อนใช้งามอยู่บ่ข้างไก่
กันชีวิตก็เลยถึงยังเกิดมีหลายสัตว์
ยังมันทันชุกได้ไก่นะ
ยังมาเกิดดูเปยังมาเกิด
เอาให้เอาเอาไปใส่นะแม่ ใส่หม้ออีแม่นี่ไหนข้ามหินไม่ได้เลย
มีอย่างน้อย สู่กินมาเลยละโดยโดยเก็บไว้ดุ เอาเบิ่งทางไอ้แม่ครัวเพิ่นกัน เออทางแม่ครัวเฮา โอ้ รวบเดียวเลยบ่มื้อนี้เอ้า ใช้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ไก่ตับไก่
แกงไก่กับลาบไก่ เรียบร้อยเนาะมื้อนี้
ร้อย
จะเฮ็ดผู้เดียวจะบ่ จะเฮ็ดผู้เดียวบ่
เห็ดน้ำกัน
เก็บเฮ็ดผู้เดียวโอ้ย มาสิย่อพาข้าวสิเมื่อเนาะ
ย่อเข่าก่อน
ข่าวคนเด้อ
ได้นะชุบได้เลย ชุบได้กระตักแล้วเฮ้ยชิมเลยเรียบร้อย
แต่ว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอ้ย
ให้ชาวพ่อได้
เป็นคนชิมเป็นคนตักเป็นบ่
อย่างมันเนี่ย
ใส่ถุงยางไว้ยะ
พ่อบ่หาถุงยางมาด้วย
ถ้าจะพ่อเนี่ย
ก้อนถุงยางก้อนสิได้
เขายังไม่ให้ นั่นนี่พัน
พันพี่บ่อยพันน่ะ
อืม คือเงินแม่ เขาเที่ยวไปเที่ยวมาแล้ว
นับอยู่นับมือ สองผ้า
สองผ้าพออยู่หลังเนาะ
เอาเบาอยู่ถุงยางเนี่ยหาถุงยางอยู่อีกนะนักดอกเมื่อ
<laughs>
เมื่อเมื่อไปเพื่อนบุญ
หาถุงยางก่อน
มันนี่เพื่อนบุญเนาะมันนี่
อืมมีงาน
มีบุญน้ำมัน
กินมากขึ้นได้จังว่านะ จังว่าจากเมื่อหลังเดือน
กำลังตักผ้าขาวให้พี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะ เอ้เบลการจะเด็ดมาแล้วเด้อ โอ้ย โอ้ย
มันหน่อยมันไปทางทางถือมันบ่ไปกันกัน
นั่งกันเลยพี่น้องเลยหนาว อากาศเย็นก็ได้เนาะ ถ้าอยู่มันนี่บ่ได้ร่มปานใด วานนี้ร่มทั้งร่มทั้งเย็นวานเนี่ย เออ อ้าว เข่าให้พี่น้องเลย แต่ทางน้องเวลก็ออกข้างนอกโหนำมากินข้าวกัน <laughs> อ่าลูก ไปกินข้าวนะ
เปิดบ่ออก
เดี๋ยวแป๊บเด้อใครได้บ่หนึ่ง
ไม่บอกไปใส่มาเลย
อ้าวเจ็บมือบ่ เป็นอากาศเย็นเลยเนาะจับอย่างกับเจ็บมือได้เดี๋ยวนี้ <laughs> แดงเพิ่นบอกกินข้าวว่านี่เฮ้อ
เป็นแม่เข้า กินข้าว
เอาง่ายว่าหน้าหนาวบ่อยากขยับขยื่นทางไหนนะ
เขาเงินเข้าเขา
ฮะ
เขาเงินเข้า
เออคำใหญ่บ่ดอกคำใหญ่กะเฮ็ดพอดีปากอะไรดอกอย่าเฮ็ดคำใหญ่หลาย
แม่กล้อง
ฮะ กลางกระดูกมันติ แซ่บบ่ ฮะ หอมปลาดุงกินน้ำแน่
แต่ลูกมากินน้ำแข็งเลย
อ่ากินข้าวกับตับไก่มัน
ยา นั่น นั่น มันทำเรียบใส่ละอยู่ อยู่ อยู่นอกบอก อยู่อยู่ไหน ก็ปั้นจะกันนะ
พี่พี่ทางนี้กว้างอยู่เด้อพี่
แล้วก็
<laughs> อายกล้องว่า นี่เด้อย่างอยู่เด้อนี่น่ะ มะเขือย่างอยู่ พากันกินข้าวกันอยู่พ่อพี่น้องเลย อันนี้ด่านทราย <laughs> สบายดี
ไม่ดี
สบายดีก่อนดุ
ไม่ดีค่ะ
เฮ้ยคนบ่เคยเข้ากล้องเฮ้ย
ไม่ดี
ชื่อหยังชื่อหยังจ้ะ บอกป้าดุงเลยจะชื่อหยัง
บอกแม่
ฮะ
เก้าไก่ค่ะ
จะชื่อหยัง
ที่เก้าไก่ค่ะ
เฮ้ยโดนชูอีกแล้ว หนุ่มน้อย
อืม
ซื้อเก้าไก่ให้พี่น้องไงลูกป้าเนาะ ด่านซ้ายบ่เสียงเลย อืม เก้าไก่เนาะแม่นะพักเก้าไก่นั่นเนาะ <laughs> บอก โอ้
เก้าไก่เหรอ
เก้าไก่เก้าหน้าไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
เก้าหน้าไปเรื่อยเลยพี่
เออ โอ้ย นอนกินถูก
เอาแดดดี้กัน กระโดดแดดดี้
อ่ะด้วย
กินน้ำมูกกินไหม กินน้ำกินน้ำ
บ่อยากบ่อยากกินข้าวได้เนาะ บ่อยากกิน อันนี้ทางย่าเหมือนกับเป็นเป็นไอ้ไม่ถามเรื่องลานสามได้ไหมเนาะ ลานสาวสองลานซ้ายหนึ่ง
สามเลย
สามสาวไอ้
แปดสาม เรื่องเบิด
<laughs> คือนั่งจังชั้นนะบอก ป้าแต่ไปเห็นอยู่ป่าแล่นนี้แล้วได้นี่
คนไม่นั่ง เรียนเนาะ
อากาศมันหนาว บ่อยากบ่
กินข้าว
ทีนี้ก็เป็น
หลานสาวยอยหลานสาวกินข้าวหลานสาวก็บ่อยากบัด
เก็บติด
ไป เมื่อปะเด้อมาดิโด จะเมื่อไม่โมลูกก็ได้
เมื่อมีหมู่
อ่าฮะ หมดแล้ว
บัดอยู่พี่บัดมีหมู่ดีที่นะ
นอนได้บัด
นอนเลย
อืมหัว <laughs> ทำแล้วไม่ได้ให้วันกลางคืน
ให้ได้เมื่อคืนน่ะกะสิมานอนบังแจ้
เออ
ให้ชองคืนเลยผมว่า
ก็ยังว่าอยู่ว่า
สองคืนเรียนติดให้
ซื้ออุ้มเงินแต่ที่คิดว่าซื้อนอนตักใครกลัวปะจ๊ะ
บ่บ่เพิ่นบ่มักซื้อว่าติ
อ้าวมันนอนตักคู่คืนเนาะ
เอ
สองคืนสองคืนน่ะนั่งนั่งรับ
อ ติดมือได้
ติดมือเหรอวะ
กลางเม็ดมันนอนกลางคืนเป็น
กลางเว้นน่ะนอนสบายอยู่บัดกลางคืนแบบ
ว่า ลองได้สองสามมื้อว่าข้างล่างมันอยู่สองสามมื้อมันบ่ให้มันเป็นหยังวะ
เอออ้าว
ให้ดิสิ หมดแล้วว่ากี่นี้ว่า
ถ้าว่านอนให้แม่ไอ้นั่งเนาะนั่งใช้ตักให้นอนติ
นั่งใส่ตักน่ะนอน
เออ
ปงลงน่ะแอร์จั่นจั่นเป็นเชียงมาเชียงรังเนาะ
<laughs> อุ้มมันมิดบ่
อุ้มมันมิด
พังเบิ่งอีกมาแรงเนาะ
มันได้ยินว่าอีนิ่มเด้เพิ่นน่ะนั่งเมื่อคืนเพิ่นน่ะนะ
เออ
นิ่มก็นั่งตักนี่ก็เทิงใส่เชือก มันขึ้นนั่นกะ
เออ
ดื่มบ่
<laughs> ช่วยเนาะผู้เลี้ยงเคยเลี้ยงไปไรก็เลี้ยงไปนั่นบ่
เคยเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงนั่นกลางเว้นก็ที่ละคือคือมันมีลูกน้อยใช่ไหมกลางเว้นน่ะ
เออ
โอ้ยตื่นมากินแล้วก็นอน
เจ้าเพิ่นจะได้ซื้อใหม่จักบ่
จังละ
จะได้อุ้มทองมาจักเนาะ
ได้ยาว่าจักว่า
ซื้อซื้อได้งาม
เดี๋ยว
เอิ้นเอิ้นปูหน้าไปกันยังยังคือเก่า
ยังเนาะ ผู้นายคือเก่า
เอิ้นนั่นว่าเอิ้นนั่งชัยไปก็ให้คือเก่า
เอ
ลองเอิ้นไปนะ
อ
บ่อยู่อุ้มเงินซะ
จะเอาอันใดบัดนี้วะ
อ่ะเนาะ
เงินกระจมเงิน
ผู้ย่าก็จะได้ปูนาผู้พ่อก็จะได้อุ้มเงินซะบ่
ผู้พ่ออยากได้เงินชื่อเงินนี่ชื่อบ่มียังบ่มีน้ำอันผู้พ่อน่ะบ่ได้มีบ่ได้มีสองน้ำเงินน่ะล่ะเพิ่นน่ะ
เงินซื่อๆ เออ เงินน่ะล่ะ
แกงเพิ่นได้จะได้อุ้มเงินบ่
ทาง ทางนี้จะได้อุ้มเงินทางแม่ค่ะ
ทั้งแม่นี่ได้แต่หมู่ตั้งให้ลูกแต่ละคนน่ะมีแต่หมู่ตั้งให้
เออ
ลูกชายกกกับสาวแกนตั้งให้
บ่หาตั้งชื่อแต่ให้ลูกคนอื่นเนาะเพิ่นนี่
นั่นก็สาววันตั้งให้
<laughs> ไปหาครูไว้ไว้
คนมีดูคนมีผัวอยู่ดอก
<laughs>
พ่อเลย
ได้ผู้นี้
ซื้อหยังสันนี่บ่เอออยากได้ซื้อหยังอันนี้วันจันทร์เนาะเกิดวันจันทร์ เอ้า
แน่ น่ะน่ะเออ
เข้าไปเบิ่งในไอ้ทูเกิลนี่มันมีชื่ออยู่
อืม
วันจันทร์จะมุ่งก็แปดโมง
เก้าโมงบ่
เก้าโมงสี่สิบ
ว่าแม่เก้าโมง
เก้าโมงสี่สิบเนาะ
เก้าโมงเก้าโมงเลย
เก้าโมงสี่สิบ
เกิดวันจันทร์ได้ยินบ่แกน เกิดวันจันทร์ตั้งชื่อเกิดวันจันทร์
เอาแล้วเพิ่นหาอยู่
จันทร์ได้เลยนี่ก็น้ำมีเพลงเนี่ยน้ำนี่ก็
อ้าวบ่เพิ่นเกิดวันจันทร์แต่ว่ามันมีอยู่ในทูเกิลนะเสิร์ชเขาหาเบิ่งมีอยู่
นี่ก็มีแต่สาวที่จันทร์เดี๋ยวเอานี่ก็
อ๋อ
เกิดวันจันทร์เพิ่นเข้าไปค้นยุ่นนั่น Google กับเพิ่นเข้าไปค้นรถ
เอ อ
ชื่อมันก็มีอันมา ก็อยากออกผู้ชายหลายแท้เพิ่นน่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
จักซื้ออย่างเนาะ จักไอ้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์พอน้องเปลวว่านั่นว่า เอฟ ซี ให้ซื้ออย่างเนาะลืมเลยว่าจะเบิ่ง <laughs> ซื้อน้อง แต่ว่าน้องปูนาก็งามอยู่หั่นน่ะ
น่ะ น่ะ เฮ้ย ให้ดู
เพิ่นน่ะ
คิดว่าชื่อยังจะคือ
ฮะ
คิดว่าชื่อยังคือ
โอ้คิดบอกเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอาวันจันทร์
ผู้แม่ผู้แม่ยังคือบอกจะดีบ่ได้เคยตั้งเทื่อเนาะ
เพิ่นน่ะเพิ่นจะได้ซื้อได้เนี่ยเนาะ
ได้ชื่อ
ดูเป็นชักเข้มเราอะถ้าใส่ไปเลยเรา
เห็นว่าพอพอน้องเปลว่าเนาะน้องไปสั่งเนาะเบบี้บ่เบบี้ไม้บ่เบบี้เหรอ
น้องเบบี้
เออเบบี้เหรอ
เนี่ย
แป้งเด็กบ่
เออแป้งเด็กเบบี้
ถุงมือข้างนึงก็เฮีย
เออมือตาน้องเลยใช่ป่ะ
อยากได้
ได้หามือเนาะเด็กน้อยได้หามือบ่หกมือบ่หกมือนี่เนาะ
มือเกิด
บ่ได้ได้บ่
เพราะว่าไล่เอา
เออยังบ่ฮอดอาทิตย์ใช่เนาะ
ออกมามึงออกมาหกมือนี่แล้ว
อืมอมมือเลย
อยากได้
อยากนมบ่
อยากนม
ไปกินนมแม่ได้เนาะ
จักหายข้างในเลย
ตักต่างซื้ออย่างเนาะนะแล้วแต่แม่มักได้นี่หามึงดูผู้ยามักปูนา
เอาตามวันก็ดีกันแต่วันเกิดวันนี้เนาะ
แม่น
มันเหมาะกับชื่อนี่แล้วกับมันต้องเป็นตัวนี้เนาะ
อ้าวอ้าว
แล้ว
ใส่ชื่อนะ ซุกที่เช้า
อ่ะกิน
จันก็ได้เลยเนาะบ่อยากให้ซื้อซ้ำว่ะแม่นบ่
ได้แล้ว
อุ้มเงินนะบ้านทั้งบ่มีอุ้มเงิน
อุ้มเงินดิ
อุ้มเงินไม่ได้มา
อุ้มอุ้มอุ้มก็งามอยู่อุ้มก็ได้
เออ
เพิ่นบ่ฮ้องแล้วอุ้มเงินน่ะใจมาเป็นห้องอุ้มอุ้มอุ้มซื่อๆนะอุ้ม
อุ้มชื่ออ่ะคือเอาแบบเป็นชั้นเลยติ
ได้ตัวได้สิ
สาวอุ้มเนาะ
มีสองน้ำมันกูคนนะ
การไปซื้อรถนี่ซื้อจักรถซื้อจักรถมากถ้านี่เก็บทองลูก
ก็เลยซื้อรถซื้อรถเลยบ่เออ
จักรถไถได้ชื่อมาอ้าวว่าคุณเอาได้ฮะ
เออเออ
เจ้าจังโคนกินเออเออเออ
เอาให้แล้ว
เสียงแล้วล่ะ
เอออยากบ่
อยากเสียงแล้ว
หาอยากกินจี้แม่ให้เด้อเมื่อเด้อเสด้อบัดนี้เด้อ
ป่าเมื่อไหร่เมื่อ
เมื่อก่อนเด้อบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
โหอย่าให้ได้เด้เหผมมือนตาจ้ะตาเพิ่นโตจ้ำเนาะ
หานอนใส่เด้
อ่ะสรุปเมื่อป้าเฮากันไปเจ้ากะสิไปหาครูทั้งไรไป เซลอาก่อนให้พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคใช่ไหมพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาผูกแขนด้านน้อยออกกรรมเนาะทางแม่เพิ่นก็อยู่หามื้อเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้แม่น้องเปลก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มซ่องของแม่น้องเปลมาตลอดสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ